ดีค่ะ กุลศรีสุวรรณโกลด์จิวเวลรี่นะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสร้อยข้อมือน้ำหนักครึ่งสลึงเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามสั่งซื้อได้นะคะ ที่ ID Line หรือ Inbox นะคะ ทุกอย่างลิงก์ให้อยู่ด้านใต้คลิปนะคะ ก็ลายแรกนะคะจะเป็นลายเกลียวตรงกลางเนาะส่วนตัวเส้นข้างๆ ก็จะเป็นลายโซ่แบนนะคะ ลายนี้น่ารักมากนะ เส้นใหญ่นะคะ แล้วก็เวลาใส่แล้วเหมือนใส่สร้อยข้อมือน้ำหนัก 1 สลึงเลยนะคะ ก็น่ารักมากค่ะร้านเรานะคะ มีผ่อนด้วยนะคะ ผ่อนสูงสุดถึง 12 เดือน ดอกเบี้ย 0%นะคะ แล้วเรามีบริการให้แบบส่งทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ส่งฟรี EMS ให้ด้วยนะคะ ลายนี้น่ารักมากค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นลายตุ้มตรงกลางนะ ข้างๆจะเป็นลายแบบเหมือนหวายเครื่องนะคะ แล้วก็ตัวเส้นนะคะจะเป็นลาย สี่เสาตันนะคะ เป็นลายถักค่อนข้างแข็งแรง ดูเล็กนะคะ แต่ว่าแข็งแรงนะคะทุกคน ลายนี้นะคะก็คือแนะนำนะคะ จะซื้อเป็นของขวัญหรือว่าใส่เองก็ได้นะ ข้อมือพวกนี้นะคะก็จะยาวประมาณ 15 เซนนะคะ ค่ะลายต่อมาก็จะเป็นลายคล้ายๆกันนะคะ ตัวเส้นจะเป็นลาย สี่เสาตันนะคะ แล้วก็ตัวตุ้มตรงกลางก็จะเป็นแบบขัดมันค่ะ ลายนี้น่ารักมากเพราะว่ามีจี้หัวใจตุ้งติ้งตรงข้างๆให้ด้วยนะคะ ลายต่อมานะคะก็จะเป็นลาย สี่เสาตันเช่นกันค่ะ แข็งแรงนะคะ ตรงกลางนะคะก็จะเป็นลายโซ่นะคะ แบบเรียงใหญ่ไปเล็กเลยนะคะ ลายนี้เก๋มากเนาะจะเป็นแบบลายหวายพาหวายนะคะ ลายนี้แบบก็ดูแบบใส่แล้วก็ดูค่อนข้างใหญ่เช่นกันนะคะ คือแบบไซส์ครึ่งสลึงคือมันน่ารักอยู่แล้วนะ ก็สำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ที่ inbox นะคะ หรือ Line ID ลิงก์ให้อยู่ด้านใต้คลิปนะคะ ทุกอย่างรายละเอียดนะ ใครสนใจนะคะก็รีบทักมาเลยนะคะ เพราะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ หรือใครอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปดูที่เว็บไซต์หรือ Facebook ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ